ครูปรีชาเพิ่งย้ายเข้ามาสอนในโรงเรียนเล็กๆ กลางหมู่บ้านที่เงียบสงัด บ้านไม้เก่าทุกหลังตั้งเรียงรายริมถนนลูกรัง ที่ทอดยาวไปจนสุดสายตา ในตอนกลางวันที่นี่ดูสงบง่ายดายแต่พอถึงกลางคืนกลับแผ่ววังเวงราวกับอีกโลกหนึ่ง คืนแรกที่เขามาถึง ชาวบ้านหลายคนรวมตัวกันที่ร้านชำหน้าหมู่บ้าน เสียงซุบซิบดังเบาๆ ขณะที่เขานั่งรอซื้อของที่จำเป็น เมื่อคืนเจออีกแล้วนะ ไอ้หนุ่มโรงงานมันเห็นเงาคนยืนพิงเสา หญิงสูงวัยกระซิบ พลางมองออกไปทางถนนที่มืดมิด อีกคนเสริมขึ้น ฉันก็เคยเจอตอนขับรถผ่านตีสามตรงเพง มีผู้หญิงชุดขาวโบกรถอยู่ พอเผลอหันไปนั่งอยู่ตรงเบาะหลังแล้ว ครูปรีชาฟังพลางหัวเราะในใจ คิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าหลอนที่คนในหมู่บ้านสร้างขึ้น เพื่อห้ามไม่ให้ใครออกไปกลางดึก แต่ความสงสัยก็เกาะแน่นอยู่ในใจ ชายชราตัวผอมที่นั่งตรงมุมร้าน เอ่ยเสียงสั่น ข้าเองก็ได้ยิน เสียงเมียที่ตายไปแล้ว มันเรียกชื่อข้าอยู่รอบเสา ข้าเกือบหลงไปทั้งคืน บรรยากาศในร้านเงียบลงทันที มีเพียงเสียงลมพัดแผ่วเบา ครูปรีชาขมวดคิ้ว มองตามสายตาของทุกคนที่จ้องไปทางเดียวกัน เสาไม้เก่าแก่ต้นหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างถนน น้ำมันสีดำเหนียวกำลังไหลเยิ้มลงมาตลอดไม่หยุด เขารู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก เหมือนเสานั้นกำลังมองตอบเขาอยู่ คืนนั้นครูปรีชานอนไม่หลับ เสียงลมพัดลอดหน้าต่างไม้ เข้ามาเป็นระยะระยะ คล้ายมีใครมากระซิบอยู่ข้างหู ความสงสัยจากคำเล่าของชาวบ้าน ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวไม่จางหาย เขาหยิบไฟฉายออกมา เดินออกจากบ้านพักครูที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ทางเดินเปลี่ยวและเงียบ มีเพียงเสียงหมาเห่าหอนห่างๆ ที่เหมือนจะเตือนให้เขากลับไป แต่ยิ่งเดินเข้าใกล้เสา ใจเขาก็ยิ่งเต้นแรง เมื่อถึงที่หมาย แสงไฟฉายส่องไปเห็นเสาไม้เก่าแก่ตั้งเด่นอยู่ริมทาง คราบน้ำมันดำเหนียวไหลเยิ้มลงมาเป็นทางยาว เงาสะท้อนมันวาวราวกับเลือดสดๆ ครูปรีชาสูดลมหายใจลึก ก่อนจะยื่นมือไปแตะผิวเสา ความเย็นชื้นแผ่ซ่านขึ้นตามปลายนิ้วทันที ร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกไฟฟ้าช็อต เขาเผลอปล่อยไฟฉายตก เสียงกระทบพื้นดังขึ้นในความเงียบ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยรอบตัว ยังไม่ถึงเวลาของเจ้า เขาหันควับไปข้างหลังแต่ถนนว่างเปล่า ไม่มีใครเลย แสงจากไฟฉายที่กลิ้งไปตกส่องขึ้นเสาแทน และนั่นทำให้เขาเห็น เงาของตัวเองยืนอยู่ข้างเสา แต่เงานั้นกลับหันหน้ามาสบตาเขาอย่างชัดเจน รอยยิ้มแสยะค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าในเงานั้น พร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบาแทรกมากับสายลม รุ่งเช้าครูปรีชานั่งอยู่ที่ศาลาหน้าวัด ดวงตาแดงกล่ำจากการไม่ได้นอนทั้งคืน ภาพเงาตัวเองที่หันมาสบตายังคงวนเวียนในความคิด เขาตัดสินใจถามชาวบ้านให้หายข้องใจ ลุงเคยได้ยินเรื่องเล่า เสานั้นไหมครับ มันมีที่มาอย่างไร ครูปรีชาถามเสียงสั่นกับลุงคำผู้เฒ่าที่ชาวบ้านเคารพ ลุงคำเงียบไปสักพักใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจยาว เสาต้นนั้น ไม่ใช่เสาธรรมดาหรอกครู มันถูกปักทับที่ตรงเดิมมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด ข้างใต้เป็นหลุมศพของพวกตายโหงจากอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำพูดนั้นทำให้ครูปรีชาหัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ลุงคำเล่าต่อด้วยน้ำเสียงแผ่วพร่า ก่อนหน้าจะมีเสา ชาวบ้านเจออุบัติเหตุทุกปี คนล้มตายข้างทางไม่รู้กี่ศพ พระเก่าท่านหนึ่งเลยสั่งให้ตัดไม้ใหญ่จากป่ามาปักตรงนั้นกักพวกวิญญาณเอาไว้ในเสาแทน ครูปรีชาพึมพำ กักวิญญาณ ใช่ ลุงคำพยักหน้าช้าๆ ของเหลวที่ไหลออกมาไม่ใช่น้ำมันหรอก มันคือสิ่งที่วิญญาณคายออกมาเป็นเลือดเนื้อที่ไม่เคยเน่าไม่เคยแห้ง ครูปรีชาขนลุกไปทั้งแขนชาวบ้านที่เล่าเรื่องหญิงสาวชุดขาวคนที่ได้ยินเสียงญาติที่ตายไปแล้วและศพที่หายไปต่อหน้าต่อตาลืมปะติดปะต่อเข้ากันได้ทั้งหมด เขานั่งเงียบปล่อยให้เสียงลมพัดลอดเข้ามาในศาลา คำพูดของลุงคำยังดังสะท้อนอยู่ในหู เสานี้คือที่คุมขังดวงวิญญาณและมันยังคงหิวโหยอยู่เสมอ คืนนั้นครูปรีชาตัดสินใจกลับไปที่เสาอีกครั้ง หลังจากได้ฟังเรื่องเล่าของลุงคำ ความกลัวผสมความอยากรู้บีบคั้นจนทนไม่ไหว เขาถือไฟฉายเดินฝ่าความมืด เสียงจิ้งหรีดเลไลดังคลอ เหมือนบทสวดเชิญวิญญาณ เมื่อมาถึง เสาตกน้ำมันยังคงยืนตะงาอยู่ตรงนั้น คราบดำเหนียวไหลย้อนลงมาจนพื้นชุ่ม เขาก้าวเข้าไปช้าๆ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความเงียบ หากมีเสียงฝีเท้าดังวนรอบตัวเขา ใครอยู่ตรงนั้น เขาตะโกน เสียงสะท้อนกลับก้องกังวานแทนคำตอบ ทันใดนั้น ไฟฉายกระพริบวูบเผยให้เห็นภาพหญิงสาวชุดขาว ยืนอยู่ไม่ไกล ผมเผ้าปกหน้า น้ำตาดำไหลอาบแก้ม เธอเอียงคอมองเขาเหมือนจะขอความช่วยเหลือ ก่อนภาพจะดับวูบหายไป ครูปรีชาหันควับไปอีกด้าน เห็นเงาของหญิงสาวคนเดียวกันนั่งอยู่ที่พื้น เหมือนภาพซ้อนทับกันไปมา จนในที่สุดเขาเห็นหลายเงารวมกัน ชายเลือดอาบตัวพิงเสา หญิงสาวร้องไห้ และเงามืดที่ยืนยิ้ม ทั้งหมดเหมือนปรากฏขึ้นพร้อมกันรอบเสาต้นนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นรอบทิศ อยู่กับเรา อยู่ตรงนี้ หัวใจครูปรีชาเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาเริ่มรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่เพียงที่กักวิญญาณ หากแต่เป็นสถานที่ที่รวมทุกความตายไว้ด้วยกัน และเสานี้เหมือนกำลังเรียกเขาให้เข้ามาแทนที่ใครสักคน ครูปรีชายืนนิ่ง ตัวสั่นเทา สายตาจ้องภาพเหล่าวิญญาณที่ซ้อนทับรอบเสา หญิงสาวร้องไห้ ศพชายเลือดอาบ เงามืดยิ้มเย้ย ทุกภาพปรากฏและหายไปเหมือนสลายเข้ากับเนื้อไม้ที่ไหลเยิ้ม เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ประโยคสั้นๆ แต่เป็นหลายเสียงประสานกัน เจ้า
เจ้า
ต้องแทนพวกเรา
ต้องแทนพวกเรา
เจ้า
เจ้า
จะเป็นเสาต้นใหม่
จะเป็นเสาต้นใหม่
หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก ครูปรีชาถอยหนึ่งก้าว แต่จู่ๆแผ่นดินตรงนั้นกลับนิ่มยวบ ราวกับเหยียบลงบนโคลนที่เต็มไปด้วยเลือด เขาเงยหน้าขึ้นทันที เห็นเนื้อไม้ของเสาเริ่มปริแตกออก เผยให้เห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ภายใน มันคือร่างมนุษย์ที่ถูกกลืนรวมกับเสามาเนิ่นนาน แขนขาที่บิดเบี้ยวพยายามดันออกมา เลือดดำไหลทะลักเป็นสาย เสียงร้องโหยหวนดังมาจากทุกทิศ ครูปรีชาตกตะลึง รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เพียงที่กักวิญญาณ หากแต่เสาทั้งต้น คือศพใหญ่ที่ถูกสาปให้ยืนอยู่ตลอดเวลา เขาเซถอยสุดแรง ไฟฉายในมือดับพลึบ ความมืดโอบรัดรอบตัว เสียงหัวเราะต่ำๆดังใกล้หู ถึงคราวของเจ้าแล้ว สายลมเย็นวูบพัดกระแทกใส่ ครูปรีชาหันไปมองเงาของตนที่ทอดยาวบนพื้น มันไม่ได้เคลื่อนไหวตามเขาอีกต่อไป เงานั้นยกยิ้ม และก้าวเดินเข้าหาเสาแทน เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน ก่อนทุกอย่างจะมืดสนิท คือเสียงกระซิบประสานกัน เจ้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว